สวัสดีค่ะ ร้านต.เจริญการยางนะคะ วันนี้มาพบกันแต่เช้าค่ะนะคะ จะมาแจ้งพี่ๆนะคะว่ามีนะคะล้อโตโยต้าค่ะรถเก๋งนะคะยาริสนะคะ เข้าใหม่วันนี้หลายชุดเลยค่ะนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ มีล้อเก๋ง4รูร้อยนะคะ เป็น Toyota Vios Yaris ใส่ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดกำลังจะเปลี่ยนยางนะคะ มองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะนะคะ วันนี้มีของเข้าใหม่หลายชุดเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ ตัวนี้มันจะมียางที่ติดมา 2 ยี่ห้อนะคะ มียางที่ติดมา 2 ยี่ห้อ มีดันลอปค่ะ แล้วก็ Bridgestone นะคะ จะมาแจ้งราคาให้พี่ๆได้ทราบนะคะ ยางคู่ตัวนะคะ Dunlop ราคาชุดละ 13,500 บาทนะคะ 13,500 บาท ลูกค้าจะได้แม็กพร้อมยางป้ายแดงๆถอดศูนย์เลยค่ะนะคะ จะได้ทั้งแม็กและยางค่ะ แล้วก็ยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ จะอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ ของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะ ยาริสก็คือตรงรุ่น Vios ใส่ได้เลย ใส่ได้โดยที่ไม่ต้องแปลงค่ะ รถเก๋งโตโยต้าถ้าเป็น4รูร้อยนะคะ ใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ ยางสวยแดงร้อย เดี๋ยวจะให้ลูกค้าได้ชมใกล้ๆนะคะ ฝั่งนี้มันจะย้อนแสง แถวนี้นะคะจะเป็นยางคู่ตัว Bridgestone Bridgestone จะเป็นรุ่น EP 150ค่ะ ยางที่ติดมานะคะจะเป็นเบอร์ 185 60 R15 ชุดละ 15,000 บาท ได้แม็กพร้อมยางเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ ถ้าใช้เป็นล้อกระทะอยู่ หรือถึงรอบเปลี่ยนยางกำลังมองหาอยู่มาจัดแบบนี้ได้เลยค่ะ คุ้มนะคะ มากกว่าความสวยลูกค้าจะได้ยางที่ติดรถนะคะ ไปใช้ค่อนข้างจะทนนะคะ ยางป้ายแดงที่ร้านเราก็จะรับประกัน 2 ปีค่ะ ให้เห็นสภาพยางนะคะ ก็คือว่าสวยแดงร้อยจริงๆค่ะพี่ขานะคะ พอเห็นหน้ายางแล้วจะให้ดูลูกค้าดูซุ้มล้อข้างในนะคะ ว่ามันใหม่มากๆนะคะ อันนี้ยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ ยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะนะคะ เส้นสีหน้ายางนะคะ ตัวสกรีนนะคะ ตัวหนังสือยังอยู่เลยค่ะนะคะ ใหม่มากนะคะ ชุดนี้ ใหม่ทุกชุดเลยค่ะนะสัปดาห์จะเป็น20ปลายไปถึง30ขึ้นนะคะมีของหลายชุดพี่ๆมาเลือกได้เลยค่ะนะสัปดาห์แต่ละชุดจะแตกต่างกันไปนะคะมีของหลายชุดมาเลือกได้เลย แล้วก็มายางคู่ตัวดันลอปราคาจะซอฟลงนะคะยางคู่ตัวดันลอปชุดละ 13,500 บาทใหม่ไม่แพ้กันค่ะนะใหม่ไม่แพ้กัน ต่างที่ยี่ห้อยางนะคะราคาก็จะประหยัดกว่าเลือกได้เลยค่ะจะใช้ดันลอปหรือ Bridgestone นะคะมีของให้พี่ๆเลือกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยางคู่ตัวดันลอปนะคะ 13,500 บาทได้แม็กพร้อมยางเลยค่ะพี่ขานะคะไม่ใช่เฉพาะยางหรือเฉพาะแม็กนะคะได้ใหม่ยกชุดค่ะนะคะ ยางคู่ตัวดันลอป 13,500 บาทอันนี้จะให้ดูซุ้มล้อด้านในนะคะว่ามันใหม่ขนาดไหนนะคะซุ้มล้อข้างในค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณพี่ธนารัตน์นะคะสวัสดีค่ะนะคะ ซุ้มล้อด้านในนะคะโตโยต้า4รูร้อยใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นค่ะนะคะตัวนี้ มีของให้พี่ๆเลือกหลายชุดเลยนะคะร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรลูกค้าจะมาทางธรรมศาสตร์เส้นเชียงรากก็ได้มาทางปทุมก็ได้หรือจะเข้าทางเวิร์กพอยต์ก็ได้นะคะเข้ามาได้เลยนะคะมีที่อยู่นะคะลิงก์แผนที่ร้านทุกอย่างนะคะใต้คลิปนี้นะคะลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้โทรได้เลยค่ะลูกค้าขานะคะหาโทรได้เลยนะคะ ใหม่เหมือนกันทุกชุดค่ะเมื่อวานนะคะหนูได้ลงเป็นภาพนิ่งไปแล้วนะคะได้ลงเป็นภาพนิ่งไปแล้ว ลูกค้าถามว่ามันใหม่เหมือนกันทุกชุดไหมทุกชุดเลยพี่จ๋านะคะใหม่เหมือนกันทุกชุดเลยค่ะลูกค้าขานะคะ สภาพยางนะคะสิ่งที่อยากให้ลูกค้านะคะให้ความสำคัญก็คือยางนะคะหน้ายาง ใหม่มากๆค่ะนะคะแม็กไม่มีตำหนิอยู่แล้วนะคะมีตำหนิชุดไหนบอกเลยค่ะหนูจะเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีนะคะ ใหม่ทุกชุดค่ะนะคะปี 2021 ทั้งหมดค่ะสัปดาห์ค่อนข้างได้ใหม่มากๆนะคะ20 ปลายไปจนถึง30 ขึ้นนะคะ แล้วก็มีนะคะล็อกโคเข้าแล้วนะคะลูกค้าขานะคะล็อกโคเข้าใหม่1ชุดหนูจะพาไปชมนะคะใครที่รอล็อกโคอยู่นะคะหลังจากที่ไม่มีของเข้ามาหลายเดือนนะคะล็อกโคมาแล้วค่ะนะคะล็อกโคตอนนี้อยู่ที่ราคานะคะชุดละ 37,500 บาทนะคะ 37,500 บาทเมื่อก่อน 38,000 เนาะนะคะ ลูกค้าขาหนูลื่น <laughs> เกือบตายนะคะ <laughs> ถ้าหัวฟาดพื้นนี่ ไม่มีใครมาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูนะคะ นะคะล็อกโคนะให้ดูซุ้มล้อด้านในก่อนนะคะเมื่อกี้มา ลองตรวจสอบเช็คดูแล้วนะคะว่ามันใหม่นะคะตัวนี้ ซุ้มล้อด้านในค่ะนะคะ พี่จ๋าแป๊บนึงนะคะ ล็อกโคค่ะนะคะล็อกโคขอบ 18 ตัวนี้นะคะยางมาคู่ตัวก็จะเป็น Dunlop All Terrain นะคะตัวหนังสือสีขาวแบบนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะนะคะอย่างที่พี่ๆทราบกันดี ชุดละ 37,500 บาทยางสวยแดงร้อยค่ะชุดนี้สัปดาห์ ให้ดูใกล้ๆค่ะนะคะ2321ค่ะนะคะ เห็นแม็กไปแล้วนะคะไม่มีตำหนิค่ะไปดูยางค่ะทีนี้ มันจะย้อนแสงนิดนึงนะพี่นะนะคะเดี๋ยวเอาไว้เก็บเข้าร้านแล้ว เช็ดน้ำยาให้เรียบร้อยหนูจะลงเป็นภาพนิ่งนะคะสวยๆให้พี่ดูอีกทีหนึ่งนะคะให้เห็นคร่าวๆก่อนเนาะนะคะใหม่มากๆเลยค่ะนะคะ นี่คือสภาพยางนะคะ สภาพยางค่ะนะคะตัวนี้ 37,500 บาทนะคะกระบะโตโยต้าตัวสูงสามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะคะฟอร์จูนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้าหากชื่นชอบใส่ได้เหมือนกันค่ะนะคะตัวนี้ของเก่าของเดิมรับ turn นะคะเอามา turn ได้ค่ะ ก็ลดหลั่นกันไปนะคะตัวนี้ ไม่ต้องเลือกยางคู่หน้าคู่หลังค่ะใหม่เหมือนกันทั้ง4เส้นนะคะใหม่เหมือนกันทั้ง4เส้น แล้วก็ที่จะมีเข้าใหม่ก็จะเป็น 2.4 ขอบ 17 ชุดนี้เป็นยางคู่ตัวโยโกฮาม่านะคะชุดนี้ยางคู่ตัวโยโกฮาม่าชุดละ 24,000 บาทรุ่นนี้นะคะจะมียางที่ติดมา3ยี่ห้อมี Dunlop นะคะมีโยโกฮาม่ามี Bridgestone นะคะ Dunlop หนูมี1ชุดตอนนี้ Dunlop ชุดละ 23,000 โยโก 24,000 ใครที่รอ Bridgestone นะคะรอก่อนนะพี่จ๋านะคะยังไม่มีของเข้าค่ะนะคะ Bridgestone ยังไม่มีของเข้าค่ะนะคะ 2.4 ขอบ 17 กระบะโตโยต้าตัวสูงใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ของมาใหม่เยอะมากถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะเปลี่ยนยางวันนี้มีตั้งแต่ ที่เข้าใหม่บางวันนี้นะคะบางตัวหนูอาจจะไม่ได้แนะนำทั้งหมดเนาะนะคะมีขอบ15นะคะ ของกระบะรถตู้เข้าใหม่นะคะขอบ16ของกระบะรถตู้นะคะเข้าใหม่แล้วก็265 657มีเข้ามานะคะเมื่อวานเข้ามา7เมื่อวานเข้ามา7ขายไปแล้ว3เหลือ4ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดจะมาวันนี้โทรมาแจ้งล่วงหน้านะคะหนูจะเก็บของไว้ให้ค่ะเหลือ4ชุดสุดท้ายค่ะนะสำหรับ265 657 Bridgestone Dueler HT 684ราคายาง4เส้น 15,500 บาทถ้วนนะคะ 15,500 บาทถ้วนเหลือ4ชุดสุดท้ายนะคะมาได้เลยค่ะนะคะโทรมานะคะโทรมาจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะถ้าเกิดว่าหมดล็อตนี้แล้วไม่แน่ใจว่าจะมีของเข้าใหม่เมื่อไหร่นะคะตอนนี้ของหาค่อนข้างยากเนาะโอเคค่ะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะมาหน้าร้านได้เลยนะคะเปิดทุกวันนะคะตอนนี้เปิดทุกวันตั้งแต่8โมงถึง5โมงครึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครมาล่วงเวลานะคะมาหลังเวลา5โมงไปแล้วโทรมาแจ้งล่วงหน้าค่ะนะคะหนูจะได้อยู่รอนะคะโอเคค่ะขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณค่ะ